สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผม จะมาขอประกาศนะครับ เอ่อเปลี่ยน Channel นะครับ คือเพิ่ม Channel นะครับที่ อันนี้อาจจะเป็นเป็น Official มากขึ้นนะครับ ชื่อว่า Ghoster Gamer นะครับ ก็คือว่า ก็จะมีการ มีการ run through นะครับ มีการแกะกล่องเกมเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะสังเกตเห็น จะมีหน้าปกนะครับ คือจะพยายามทำให้เป็น มืออาชีพมากขึ้นนะครับ แต่ว่า ได้แค่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็ถ้ามีอะไรแนะนำก็แนะนำเพิ่มเข้ามาได้นะครับ ว่ามีอะไรที่ดีอยู่แล้ว หรือว่ามีอะไรที่แบบว่าต้องแก้ไขนะครับ อันนี้ก็จะมี กดที่ playlist ได้นะครับ ก็จะมี solo variant นะครับ ก็คือจะเป็นเกมที่แบบว่า เล่นไม่สามารถเล่นโซโลได้ แต่ว่า ผมหาวิธีการที่ เอาโซโลมาเล่นนะครับ ก็คือเป็น solo variant ของเกมเกมนั้นนะครับ แล้วก็จะมีตัว run through นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ run through แล้วก็ อ่า run through นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าคราวนี้จะเป็นแบบ คลิปเดียวจบแล้วครับ ไม่มี part หนึ่ง part สองอะไรที่แบบว่าต้องคอยมากดหานะครับ ก็คือทีเดียวเลยนะครับ ยาวๆทีเดียวเลยนะครับ ก็จะได้ง่ายดูง่ายๆนะครับ แล้วก็แกะกล่องก็เหมือนกันครับ แกะกล่องก็จะมีหน้าปกนะครับ หาง่ายขึ้นนะครับ มีเกมอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ how to play ตรงนี้นะครับ ผมก็คิดว่าจะแยกนะครับ ว่าเกมไหนที่แบบมันทำ run through ไม่ได้นะครับ เช่นพวกแนว bluffing ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะต้องทำวิธีเล่นอย่างเดียวนะครับ run through ไม่ได้เพราะว่า มันจะต้องแบบเล่นไปด้วยหลายๆคนนะครับ ก็ ทำเป็น how to play อย่างเดียวนะครับ หรือว่าเป็นเกมอะไรที่แบบว่าค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะครับ ก็อาจจะ ซับซ้อนที่นี่หมายถึงว่า สอนเล่นเนี่ยนะครับ อย่างเดียวเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน ก็คือแยกคลิปไปเลยนะครับ ก็เป็นคลิป how to play ไปเลย แล้วก็ ส่วน how to play จบแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมี run through แยกไปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เผื่อใคร อยากดู how to play อย่างเดียวนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าใครรู้วิธีเล่นแล้วนะครับ อยากอยากไปดู run through เลยนะครับ ก็ก็เลือกเลือก run through อย่างเดียวได้เลยนะครับ จะได้แบ่งแยกเป็นสองคลิปนะครับ โอเคครับ ช่วงนี้ก็จะมีประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ส่วน ช่องเดิมนะครับ Veryghoster เนี่ยก็ยังอยู่นะครับ อันนั้นก็เกมก็จะ เกมเก่าๆที่ทำไว้แล้วนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ยังไม่ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยผมก็อาจจะมาทำใหม่นะครับทำเป็นทำใหม่แบบตอนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวจะคอยไล่ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ